อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการครอบครัวเดียวกันนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่หนองจอกนะครับชายแดนกรุงเทพมหานครครับที่คูคลองสิบถนนแห่งนี้มีศูนย์การเรียนศูนย์การเรียนหนึ่งนะครับเป็นระบบการศึกษาแบบรวมศูนย์ที่เอื้อให้ ใครๆก็ได้นะครับจะเป็นผู้ปกครองหรือว่าคนที่รวมตัวกันเพื่อจัดการเรียนรู้นะครับแห่งนี้มีชื่อเรียกว่าศูนย์การเรียนพัฒนปัญญาครับมีเสน่ห์และมีความน่าสนใจในการจัดการเรียนรู้ที่ดีมากๆนะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับผู้บริหารโรงเรียนหรือว่าศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ตามผมมาเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมานั่งอยู่กับผู้บริหารศูนย์การเรียนอีกที่หนึ่งนะครับที่อยากจะพาคุณผู้ชมมารู้จักข้อมูลการเรียนในรูปแบบนี้นะครับไปพบกับเขาเลยครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะคุณครูนุรอนุรอเกษริค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ ครับโรงเรียนแห่งนี้ชื่อโรงเรียนอะไรฮะ
ศูนย์การเรียนพัฒนปัญญาค่ะ
อืมศูนย์การเรียนกับโรงเรียนมันต่างกันยังไงครับคุณครู
โรงเรียนจะเป็นในระบบศูนย์การเรียนจะเป็นการศึกษานอกระบบตามอัธยาศัยค่ะ
อืมจุดเด่นของมันคืออะไรฮะ
จุดเด่นของมันคือเราสามารถจัดหลักสูตรให้ให้เหมาะสมกับศักยภาพของเด็กแต่ละคน
อืม
แต่โรงเรียนเนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่มาจากส่วนกลางเป็นส่วนใหญ่นะคะถ้าถ้าถ้าศูนย์การเรียนเนี่ยเราสามารถออกแบบหลักสูตรได้เอง
อืม อืม อื
นะคะนี่คือจุดเด่นของศูนย์การเรียนนะคะ
ม อืมครับหลายบ้านหลายครอบครัวเขาก็จะเอาวิธีการที่ทางกระทรวงมอบให้เนี่ย
ใช่
ว่ามันมีทางเลือกเนี่ยเอาไปจัดการเรียนเฉพาะในบ้าน
ใช่ค่ะใช่
ศูนย์การเรียนเนี่ยก็คล้ายๆกับโฮมสคูลใช่ไหมครับแต่รวมกัน
ใช่ค่ะ อ่ามันเป็นรูปแบบเดียวกันเป็นการศึกษานอกระบบตามอัธยาศัยนะคะแต่ว่า
อืม
โฮมสกูลเนี่ยมันจะเป็นรายบุคคล
อ่า
รายครอบครัวแต่ถ้าศูนย์การเรียนเป็นรายกลุ่ม
อืม อืม
ทางรัฐจัดระบบศูนย์การเรียนออกมาเพื่อที่จะต้องการลดภาระ
อืม
ในการที่จะประเมินเป็นรายครอบครัวเนี่ย
อืม
มันก็จะลดขั้นตอนนี้ไปโดยการประเมินเป็นกลุ่มแทนก็จัดการศึกษาโดยศูนย์การเรียนขึ้นมานะคะ
อ๋อ อืมน้องๆที่มาเรียนอยู่ในลักษณะการเรียนแบบศูนย์การเรียนเนี่ยก็มีวุฒิมีอะไรเหมือนกันใช่ไหมฮะ
มีเหมือนกันค่ะมีได้วุฒิเหมือนกับโรงเรียนปกติทั่วไปเลยค่ะ
อืม เปิดมากี่ปีแล้วครับคุณครู
ประมาณสิบห้าปีแล้วค่ะ
สิบห้าปีแสดงว่าน้องรุ่นแรกๆนี่ก็อยู่ในระดับมหาวิทยาลัยแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมโรงเรียนตอนแรกตั้งอยู่ที่ไหนครับและปัจจุบันอยู่ที่ไหนฮะ
โรงเรียนเริ่มแรกตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยสี่ค่ะ
อืมอืม
เป็นบ้านเช่าเล็กๆพื้นที่ขนาดหนึ่งร้อยตารางวานะคะ
อืม ครับครับแล้วปัจจุบันนะฮะ
ปัจจุบันก็ อัลฮัมดุลิลละห์มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะมอบบริจาคพื้นที่ให้ประมาณสองไร่ครึ่ง เราก็ย้ายจากเสรีไทยสี่มาที่นี่จัดมาที่นี่ได้ประมาณสองปีแล้วค่ะ
อืม อืมอยากจะพาย้อนไปนิดนึงว่าตอนตัดสินใจตอนแรกเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วที่ทำศูนย์การเรียนเนี่ยฮะ คุณครูมีอะไรมาคลิกหรือว่าตั้งใจเพราะเหตุผลอะไร
จริงๆแล้วอาชีพเดิมๆจริงๆเลยคือเป็นครูเอกชน
อืม
หลังจากนั้นก็รับราชการอยู่ประมาณ สองปี
อืม
ก็เลยตัดสินใจออก
อืม จากราชการ
จาก ราชการ
อืมอืม
มาเปิดโรงเรียนเองนะคะแล้วก็ก็ไปบอกพ่อเพราะว่าคนใต้ส่วนใหญ่ก็จะชอบไม่รับราชการเนาะ
ครับ
ทำโรงเรียนเสร็จก่อน
อืม
เสร็จแล้วไม่มีเสร็จแล้วไม่มีเงินที่จะให้เงินเดือนครู
เดี๋ยวกลับไปใหม่ อ๋อ
เพราะว่าปีแรกก็กระท่อนกระแท่นพอปีที่สองเริ่มไม่มีตังค์แล้วก็เลยกลับไปบอกพ่อว่า
อืม อืม
เนี่ย
อืม
ลาออกจากราชการแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ไม่มีเงินที่จะให้เงินเดือนครูแล้ว
อา
ขอที่ดินที่พ่อจะให้เนี่ยประมาณแปดไร่ขอขายได้ไหม
อาๆ อา อา
พ่อบอกว่า ขายจริงๆหรือบอกขายเอาเอาเงินไปให้เดือนเงินเดือนคุณครูก่อน
อืม อืม
พ่อก็บอกว่าขายแต่มีอยู่ประโยคหนึ่งที่พี่ชายคนโตพูดไว้ดีมาก
อืม
ถ้าคิดว่าสิ่งที่ทำน่ะตั้งใจดีแล้ว
อืม อืม
บางคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับน้องทำไปเถอะ
อืม
ก็ตัดสินใจขายที่แปดไร่
เป็นกำลังใจให้เรา
ใช่ค่ะ
ในการตัดสินใจเรื่องนี้เอาที่แปดไร่มาให้เงินเดือน
ใช่ค่ะใช่ใช่ ค่ะ ขายไปเลยค่ะแปดไร่ก็ได้ประมาณแปดแสนแล้วก็ให้พ่อไว้ประมาณหนึ่งแสนบาทที่เหลือก็นำกลับมาที่โรงเรียน
อา อา อืม อืม
แล้วก็จัดการจ่ายเงินเดือนครู พัฒนาโรงเรียนไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดอีกแล้ว
อืม
ก็ทำมาเรื่อยๆก็เป็นหนี้เป็นสินมาเรื่อยๆค่ะ
อืม อืมอืมอืม
แต่ตอนแรกที่เปิดนี่จะเปิดเป็นโรงเรียนเอกชน
อาฮะ
มันก็จะมีรายได้อุดหนุนจากรัฐบาลแต่ว่าด้วยกับพื้นที่เราน้อยเด็กเราจำกัดในขณะที่ครูเราค่อนข้างจะพยายามจัดครูเข้ามาครูที่เก่งภาษาอังกฤษครูที่มีความถนัดด้านอนุบาลมันทำให้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงบวกค่าเช่าด้วยที่เราต้องจ่ายให้กับเขา
อืมอืม อืม อืม อา
แล้วก็สภาพพื้นที่เวลาฝนตกน้ำมันจะท่วม
อืม
เราก็พยายามที่จะปรับปรุงอาคารที่เราใช้เป็นอาคารเรียนให้มันดีที่สุดแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็เหมือนกับเรา
อืม
เราเราเราไปทำในที่ที่มันไม่เหมาะกับการจัดการศึกษาเท่าไหร่นะคะ
อืม
ก็พยายามทำอยู่ประมาณ สิบสาม ปีจนกระทั่งตอนนี้สิบห้า
ครับ
ปีเนาะก็มีผู้ใหญ่ใจดีที่บริจาคที่ให้ประมาณสองไร่ครึ่ง
อา อืมอืม
ก็ย้ายมาที่นี่ค่ะ
เทคนิคในการจัดการเรียนการรู้ เด็กๆเราทำยังไงครับ
ที่จริงแล้วจุดเด่นของโรงเรียนในการจัดการศึกษาคือถ้าเป็นระดับอนุบาลเนี่ยเราจะเน้นการเตรียมความพร้อม
อืม
ให้เด็กมีความสุขกับการเรียนรู้ แต่ทั่วทั่วไปของเด็กอนุบาลคือการเขียน
อืม
ฝึกเขียนฝึกอ่านพอเด็กอนุบาลปั๊บก็คือจับมานั่งโต๊ะแล้วก็เขียนเขียนตามรอยเส้นประแต่ที่โรงเรียนเนี่ยเน้นความพร้อมของเด็กโดยการจัดการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่เขาจะได้เรียนรู้ถ้าเรื่องการเขียนก็ปั้นดินน้ำมันปั้นพวกแป้งโดพวกนี้เพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อมือแข็งแรงแต่กล้ามเนื้อเขากล้ามเนื้อมือเขาแข็งแรงแล้วเนี่ยเขาสามารถทำกิจกรรมอะไรก็ได้
อืม อืม
เพราะการเขียนมันเป็นการวาดการออกแบบตัวอักษรตามแบบที่เขาเห็น
อื
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของการจัดการศึกษาคือระบบกระบวนการคิด
ม อืมอืม
นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่โรงเรียนเน้น
เรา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 ทำยังไงฮะเราเสริมเด็กเรื่องกระบวนการคิดยังไง
มันจะมีหลายทักษะเช่นทักษะการเล่านิทานทักษะการตอบคำถาม
อืม อืม
ทักษะการตั้งคำถามปลายเปิดเช่น
อืม
กล่องเนี่ยหนูสามารถใส่อะไรได้บ้าง
อ่า
นะคะจะเน้นทักษะกระบวนการคิดเป็นสำคัญค่อยๆปูมาเรื่อยๆตั้งแต่ระดับอนุบาลจนกระทั่งถึงระดับประถมนะคะ
อืม อืม อันนี้คือระดับอนุบาลเนี่ยก็คือคุณพ่อคุณแม่มีลูก
มีลูก
เข้าเกณฑ์ปุ๊บก็ส่งมาที่ศูนย์การเรียนคุณพ่อคุณแม่หรือการเลี้ยงดูในช่วงก่อนส่งมาโรงเรียนเนี่ยมันมีผลในการพัฒนาเด็กยังไงบ้างฮะในมุมมองของคุณครู
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ สิ่งที่เคยเจอก็คือว่า พ่อแม่เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลลูก
อืม
จะปล่อยให้เด็กอยู่กับโทรศัพท์
อืม
เคสที่คุณครูนุชเจอก็คือว่า ปล่อยให้เด็กอยู่กับทีวีอยู่กับโทรศัพท์จนกระทั่งเขาไม่พูด
เด็กไม่พูดเพราะอะไรฮะ
เด็กไม่พูดเพราะเขามีการสื่อสารทางเดียว
อ๋อดูอย่างเดียว
เขาดูทีวีใช่ค่ะเขารู้แต่เขาไม่มีใครมาโต้ตอบสื่อสารกับเขาคุณครูนุชรู้ปัญหานี้ก็เลยบอกผู้ปกครองว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปปิดทีวี
คุยกับเขา อืม อืม
หยุดโทรศัพท์แล้ว
อืมอยู่กับเขา
พูดคุยกับเขาจนกระทั่งอัลฮัมดุลิลละค่ะแล้วก็ให้เขาสื่อสารได้
อืม อืม อืม
ประมาณสามขวบก็สื่อสารได้สี่ขวบก็สื่อสารได้นะคะ
อืมคือปัญหาปัญหาส่วนหนึ่งก็คือผู้ปกครองไม่มีเวลา
ผู้ปกครองไม่มีเวลาใช่เพราะฉะนั้น
อืมแล้วแล้วโรงเรียนสามารถ อันนี้ถามแทนผู้ปกครองด้วยโรงเรียนสามารถทดแทนผู้ปกครองได้แค่ไหนฮะหรือผู้ปกครองยังไงก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง
จึงต้องช่วยกัน
ด้วย
ต้องช่วยกันเพราะเด็กมีความรู้สึกว่าโรงเรียนทำแบบนี้แล้วทำไมที่บ้าน
อืม
จึงไม่สานต่อ
อืม อืม
มันจะทำให้เขาเกิดความรู้สึกในใจว่าไม่มีใครช่วยเขา
อืม
แต่การช่วยกันทั้งสองฝ่ายมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขามั่นใจที่จะก้าวเดินต่อไปในวันข้างหน้าได้อย่างมั่นคง
อ๋อ อืมครับ
สำคัญมากผู้ปกครองนะคะ
อืมเอ่อทำโรงเรียนมาสิบห้าปีเนี่ยฮะปัญหาที่เจอเยอะที่สุดของเด็กๆคืออะไรแล้วเราที่เป็นผู้ปกครองควรจะระมัดระวังอะไร
สำหรับคุณครูเนี่ยคิดว่าเด็กๆที่เราสอนเนี่ยตอนเช้าเด็กๆก็ตั้งคำถามเหมือนกัน
ว่าไงครับ
คุณครูครับ
อืม
ปัญหาของเด็กๆที่คุณครูคิดว่าเป็นปัญหาที่หนักใจที่สุดคืออะไร
ครูเด็กถามครูเหรอฮะ
เด็กถามคุณครู
<chuckles> น่ารัก
คุณครูนุกก็ตอบว่าสำหรับคุณครูแล้วไม่มีปัญหาอะไรที่หนักใจ
อืม
ทุกๆปัญหาที่มันเกิดขึ้นเท่ากับว่าเรากำลังสอนคุณครูให้เรียนรู้ที่จะทำงานที่มันยากขึ้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญหาเกิดมามันคือความสุขของคุณครูที่จะได้แก้ปัญหา
อืม
แก้ไขเด็กให้ได้เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เป็นครูแล้วปัญหาไม่ใช่เรื่องที่เราจะ
อืม หนักใจ
หนักใจแต่เป็นสิ่งที่ท้าทายที่จะทำให้เราแก้ปัญหานี้ได้แต่ความสำเร็จอยู่ที่อัลเลาะห์
อืม อืมอืม
แต่เราต้องทำหน้าที่ของเรานะคะ
อืมเราทำหน้าที่ให้เต็มที่
ใช่ค่ะทำหน้าที่ให้เต็มที่
อืมครับ ถ้าคุณครูอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ได้เนี่ยเขาควรที่จะดูแลลูกเขายังไงจากประสบการณ์ที่คุณครูสอนเด็กๆมาสิบห้าปีนะฮะ
แบบอย่างที่ดี
ควรเป็นแบบอย่างให้ดี
ใช่ค่ะ เรามีเคสที่เด็กอนุบาลเนี่ยเขามาบอกว่าคุณครูคะพ่อแม่ไม่คลุมฮิญาบ
อืม
ก็สอนเขาไปว่าเมื่อหนูมาเรียนที่นี่ทำไมพ่อแม่จึงส่งหนูมาเรียนที่นี่เขาก็บอกว่าพ่อแม่ต้องการให้หนูคลุมฮิญาบต้องการให้หนูละหมาดครบห้าเวลา
อืม อืม อืม
ดังนั้นเป้าหมายของหนูต่อไปคือต้องนำความรู้ที่หนูเรียนแล้วไปถ่ายทอดต่อที่บ้าน
เปลี่ยน mindset เด็ก
บอก ใช่ค่ะ
อืมอืม
ลูกต้องไปบอกที่บ้านว่าแล้วทำไมอุมมีไม่คลุมฮิญาบ
อืม
ทำไมอุมมีละหมาดไม่ครบห้าเวลา
อืม
หลังจากนั้นไม่นานคุณแม่เขาก็คลุมฮิญาบมาส่งเขาที่โรงเรียนซึ่งเป็นภาพที่เขาภูมิใจมาก
อืมอืม โอ้แต่อันนี้เรื่องมันประทับใจของโรงเรียนเลย
ใช่ค่ะใช่
อืมอืมอืม
เด็กๆที่โรงเรียนเนี่ยเป้าหมายหลักคือเมื่อลูกเรียนไปแล้วเนี่ยลูกต้องนำความรู้ที่ได้แม้ว่าจะได้แค่นิดหน่อยลูกก็ต้องนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปเผยแพร่คนในครอบครัว
ครับ อืม
นั่นคือสิ่งที่สำคัญมาก
เรื่องประทับใจที่สุดเท่าที่จัดการเรียนการสอนมาฮะ
เด็กๆมีความสุข
ยังไงครับ
เรามีเคสที่เด็กมาจากโรงเรียนระบบโรงเรียนปกติ
ครับ
เขาเขาตกซ้ำชั้นมา
อืม
มหนึ่งแต่มันมันเขาเรียนไม่ผ่านเกณฑ์ของโรงเรียนเพราะมันมีหลายตัวชี้วัด
อืมอืมอืม อ่าครับครับครับ
แต่เด็กคนนี้เขาไม่ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานของโรงเรียนเขาก็ให้ตกซ้ำชั้น
คือตัววัดผลไม่มีศักยภาพเขา ไม่มีวัดผลศักยภาพเขาอ่า
มันไม่เหมาะกับตัวของเขาใช่เขาไม่เก่งคณิตศาสตร์เขาไม่เก่งด้านนี้แต่เขาเก่ง
อ่าอ่า แต่เก่งอื่นๆที่ไม่มีตัววัดผล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่โรงเรียนไม่ได้มองเพราะตัวพวกนั้นก็ถือว่าไม่มีความสำคัญใช่ทั้งทั้งที่ทักษะชีวิต
อืมอืม มันไม่ผ่านเกณฑ์อืมอืม มันคือชีวิตเหมือนกัน
ทุกอย่างมันต้องมีความสำคัญหมด
อืมอืม
แต่เมื่อเขามาเรียนที่นี่เราเริ่มใหม่เริ่มตั้งแต่เขาอ่านกุรอานให้ได้เริ่มอ่านภาษาไทยและวิเคราะห์ให้เป็น
อืม
ค่อยๆไปเรื่อยๆลูกไม่ต้องใจร้อนค่อยๆทำและให้กำลังใจเขาเขาบอกว่าคุณครูครับขอสมุดเล่มนี้กลับไปที่บ้านได้ไหม
อืม ดีใจ
บอกว่าทำไมหรือลูกเขาบอกว่าผมอยากให้มะผมดู
อืม
ว่าผมทำได้แล้ววิชาภาษาไทย
อืม
นั่นคือเด็กคนหนึ่งที่มหนึ่งที่คุณครูระบบโรงเรียนปกติให้เขาตกซ้ำชั้น
อืม ที่นี่เปิดการเรียนการสอนประมาณไหนฮะ อยากจะให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยฮะ
ตั้งแต่ระดับอนุบาลนะคะระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกและระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมหนึ่งถึงมสาม
ฮะ อืม คือน้องจะเข้ามาในอยู่ลูกของพี่น้องอยู่ระดับไหนเนี่ยก็สามารถเข้ามา
เข้าได้ค่ะโดยปกติที่เดิมที่เสรีไทยจะไม่รับเด็กกลางคัน
ศูนย์การเรียน อ่า
ด้วยกับมีมีข้อจำกัดอยู่ข้อหนึ่งคือเวลาที่เด็กเข้ามากลางคันเนี่ยเราไม่รู้จักเราไม่รู้จักเด็กพอ
อืมอืมอืม ไม่ลุ้นพื้นของเขาอืม
ใช่ค่ะเวลาที่จะจัดการศึกษามีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย
อยากรู้จักเด็ก
อยากรู้จักเด็กมากกว่านี้แล้วมันต้องให้เวลาแต่เมื่อมาอยู่ที่นี่เราเปิดเป็นเป็นปลายเปิดเลยใครก็ได้เข้ามา
อืมอืม ครับ อ่า
ปัญหาที่เราเจอก็คือพฤติกรรมที่ไม่ใฝ่เรียนรู้
ของเด็ก
ของเด็ก
ซึ่งติดมาจากสภาพแวดล้อมที่เขาเจอก่อนหน้านี้อืม
จากที่เดิมใช่ค่ะ นั่นอันที่สองคือพฤติกรรมในการที่จะยืนหยัดในเรื่องหลักการ
อืม
น้อยมากละหมาดไม่ครบห้าเวลา
อืม อืม
การถือศีลอดไม่มีในขณะที่เด็กเราเราจะปูพื้นฐานเรื่องของหลักการอิสลามตั้งแต่ระดับอนุบาลนะคะถือศีลอดครบสามสิบวันประถมถือศีลอดซุนนะห์ที่เป็นซุนนะห์พวกเขาจะถือหมดด้วยความเต็มใจและยินดีนี่
อืม อืม ครับ อืม อืม อืม
และการละหมาดของพวกเขาอาจจะมีการละหมาดที่ ที่อาจจะตามภาษาเด็กนะคะแต่ว่าด้วยกับสภาพที่เขารู้ว่าเมื่อถึงเมื่อถึงเวลาเนี่ยเขาต้องละหมาดนี่คือลักษณะของเขา
ตามเด็กอืม อืม อืมที่นี่มีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆบ้างเห็นด้านล่างเนี่ยก็มีกิจกรรมน่าสนใจเหมือนกันฮะ
เป็นกิจกรรมที่เน้นเรื่องภาษาอาหรับกับภาษาอังกฤษให้กับเขานะคะโดยให้เขานำของมาขายแต่เวลาสื่อสารเนี่ยต้องขายเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอาหรับเท่านั้นนะคะ
อ๋อ อ๋อได้ต้องฝึกพูด
ต้องฝึกพูดก่อนหนึ่งสัปดาห์ที่คุณครูภาษาอังกฤษภาษาอาหรับจะให้ความรู้เขา
อ๋อคุณครูก็จะให้ขายซื้อ
ใช่ขายซื้อแต่มันจะมีบทว่า
ราคา
ในโรงพยาบาลพูดยังไง
อ่า
ทั้งภาษาอาหรับภาษาอังกฤษในตลาดมีข้อความยังไงถ้าโดยสารรถมีภาษาอะไรแล้วให้เขาเลือกบทบาทสมมุติเหล่านี้
อ่า อ่าอ่า อ๋อ คุณอยากจะเป็นอะไรในโจทย์
ใช่ค่ะแล้วมานำเสนอให้คุณครูดูในวันศุกร์
อืม อ๋อ
ถ้าผ่านก็สามารถที่จะนำของมาขายในวันจันทร์ได้
อ๋อคือมีสอนเตรียมพร้อม
ค่ะ ค่ะแล้วก็ประ
แล้วก็มาทดลองกันจริงๆเด็กก็ได้เอาคำศัพท์ที่เขาฝึกกันเนี่ยท่องจำมาใช้ในในการในการขายในกิจกรรม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
กิจกรรมแบบนี้นี่คือมีตลอดใช่ไหมฮะ
มีตลอดค่ะมีตลอดแต่กิจกรรมหนึ่งที่ที่โรงเรียนเน้นที่สำคัญมากคือเรื่องการท่องจำกุรอาน
อืม อ่า
นะคะเด็กเราเรามีความรู้สึกว่า เขาอยู่มมหนึ่งนะคะมหนึ่งแต่สามารถท่องสูงสุดได้สิบห้ายุสแล้วค่ะ
มาชาอัลลอฮ์อืม
ก็มีความรู้สึกว่าเราเรียนทั้งเข้มทั้งศาสนาและสามัญแต่อย่างหนึ่งที่เด็กไม่ละเลยเลยการท่องจำอัลกุรอานนะคะที่ภูมิใจนะคะ
อืมอัลฮัมดุลิลละห์ครับ ถ้าคุณผู้ชมที่สนใจเนี่ยอยากจะส่งลูกมาที่นี่ต้องติดต่อเบอร์โทรศัพท์อะไรและติดต่อทางไหนฮะ
ติดต่อมาทางโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ หก แปด สี่ นะคะศูนย์การเรียนพัฒนาปัญญาคุณครูนุรอนุรอเขตสิรินะคะ
อืม ครับสถานที่ที่ตั้งที่ไหนฮะที่นี่
ที่นี่ถนนคูคลองสิบ
ครับ
หนองจอกนะคะกรุงเทพมหานครนะคะ
อืมอืม อืมครับก็คุณผู้ชมที่รับชมรายการนะครับอยากจะส่งลูกๆมาศึกษาที่นี่ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ข้างล่าง
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณครูมากนะครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการครอบครัวเดียวกันนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะ ติดตามรายการนะครับแล้วก็ดูว่ามีโรงเรียนไหนสถานการเรียนรู้ไหนที่น่าสนใจก็สามารถติดตามได้ในรายการนี้ตลอดเดือนรอมฎอนนะครับจากลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ